ป้าป้าค่ะวันนี้ป้ามากี่คนป้าป้าค่ะขอนั่งในคนได้ไหมป้าใจดีมาทุกที่ของอะไรถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวงป้าป้าค่ะวันนี้ป้ามาดึกจังป้าป้าค่ะคอยป้าแล้วจำยังห่วงป้าเชื่อไหมไม่ได้มาไล่สักพวงหิวจนแสบสวงพอโน้นนะห่วงคอยป้า ป่าสั่งอะไรหรือยังสั่ง สั่งที่หนูชอบแปะสะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสอะหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินนะอยากกินอยากกินนะหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าค่ะไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะหนูชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโฉบชิวหนูชอบชอบป่าค่ะอยากได้คอนโดและอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบ ป้าป้าค่ะว่าไงมาเลยละป้า ป้าป้าค่ะที่ว่าให้รอคำตอบจำได้ไหมป้าบอกจะให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า ป้าสั่งอะไรหรือยังสั่ง สั่งที่หนูชอบแปะสะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสอะหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินนะอยากกินอยากกินนะหนูชอบชอบกุ้งเผาโตโตโตสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าค่ะไปเที่ยวกันไหมอะภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะหนูชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโชว์พี่ชิวอะหนูชอบชอบป่าค่ะอยากได้คอนโดและอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบ ป้าป้าค่ะ ว่าไงมาเลยละป้า ป้าป้าค่ะที่ว่าให้รอคำตอบจำได้ไหมป้าบอกจะให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า ป้าป้า ป้าลิง
เอาไปกันต่อในจังหวัดสามชาแล้วกันนะครับยุ่งกรุงเทพอ่ะ เฮ้ยชิชิชา ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพโชคยงเชฟกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมาหากินตามโรงน้ำชาในครับในบาหวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ๋ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกที่ลวงหลอกโดยปลายลิ้น ยุงบ้านนาโสภาโสพีนรักแท้รักผิดไม่ก็กลิ้งเปลี่ยนแปลงเปรียบผู้หญิงนี่เหมือนกับยุงคนหัวโตไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตะแลงยิ่งกว่าตัวแมงกะชอน ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพทาปากทาเล็บมอดเล็บแลสลอนยุงบ้านนาดีกว่าในพระนครรักหญิงบ้านดอนดีกว่านครในเมืองกรุง ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพโชคยกเชฟกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมาหากินตามโรงน้ำชาในคลับในบาร์หวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ๋ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกที่ลวงหลอกโดยปลายลิ้น ยุงบ้านนาโสภาโสพินรักแท้รักผิดไม่ก็กลิ้งเปลี่ยนแปลงเอ้าเปรียบผู้หญิงนี่เหมือนกับยุงคนหัวตู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตาแลงยิ่งกว่าตัวแมงกระชอน ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพปากทาเล็บมอดเล็บแลสลอนยุงบ้านนาดีกว่าในพระนครรักหญิงบ้านดอกดีกว่านครในเมืองกรุง เอางานเพลงตามคำขอด้วยแล้วกันครับ ก็ข้าริ ลูกแม่บัวแรกแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครใครชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำใส่แดงละคำคมหงเรือ น้องยา โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหมน้ำจริงชื่อไรขวัญใจบ้านนา สวยแยบยน จะจนละแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ เจ็บละจริงยอดรัก พี่ไม่อยากจะขอไกล นางกลางกรุงไม่ไหวนี่ใจเปลี่ยนผันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัวแต่กลัวละหัวใจจะพังปากโบ หลอกจังเพียงรักจริงหญิงเดียวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หานี่ใจต่ำช้ามานอย่าเสียเมื่อไร ขอจับจอง เป็นคู่ครองน้องจะได้ไหม ช่วยอ้อนให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน ใหญ่จริงๆยอดรัก ที่ไม่อาจจะขอไกล นางกลางกรุงไม่ไหวนี่ใจเปลี่ยนผันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัวแต่กลัวละหัวใจจะพังปากโบ หลอกจังเพียงรักจริงหญิงเดียวบ้านนา ว่าโอ้แม่กาข้าพริก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หามีใจต่ำช้ามานอย่าเสียเมื่อไร ขอจับจองเป็นคู่ครองน้องจะได้ ช่วยต่อให้ชื่นใจจะได้หา ทองไปแต่งงาน ไอ้เพื่อนใครวะ ไม่ใช่เพลงผมหรอก
ทนไม่ไหว ละน้องเอ้ย พี่ทนทำเฉยมานานแล้วเห็นไม่พูดไม่จาดาวพี่นอนหลับขอโทษที่เถิดครับนี่แหละพยอดเท้าแมว
เพื่อนใครเนี่ย
เขาบอกให้รู้แม่คุณหนูตาแป๋วหนูไม่คิดกลัวแมวแล้วจะไปคิดกลัวใคร ขอเตือนแม่คุณทูลหัวอย่าได้ทำตัวมาชิดไกล เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาแล้วเจ้าจะว่าไม่ออกเดี๋ยวพี่หยิกแก้มหยอกแล้วเจ้าจะว่ายังไงละหอมแก้มหน้ามนมองแล้วทำไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจแล้วกอดให้ เสียคน อย่ามาคิดวางใจละพี่ไม่ใช่หุ่นปั้นพี่เป็นชายชะกันละถึงมวลชนคุยพ่อไม่เป็นแต่ทะเลนของคนไม่มีใครรู้ใจสุขสน หากยิ่งได้ระวางใจเพลิดตนถ้าอยู่กันเพียงสองคนประเดี๋ยวพี่ก็ เลกรา พี่เตือนไว้ก่อน คนดี พี่ทนทำดีมาเนิ่นนานอย่ามารักมาจีบเดี๋ยวพี่จูบเอาหรอกหอมแขนเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาลเดี๋ยวพุดงิดเพราะไกลชิดเรื่องจะบานคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวกอดนงครานฟรี ฟรี น้องยัน พี่เตือนไว้ก่อน คนดี คนทำดีมาเนินนานอย่ามารักมาจีบประเดี๋ยวพี่ทีบเอาหรอกโยพ่อเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาล พุดงิดเพราะไกลชิดเรื่องจะบางคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวกอดนงคราน ฟรีฟรี โอ้
ขอบคุณครับ
ยีแก้มยองแล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องยันด้วยแล้วกันเนาะโอ้ ช่วงนี้แฟชั่นมาแรงนะ
สวย
เออ
โอ้
แฟชั่นมาแรงนะช่วงนี้
ยังไง
ดัดฟันไงซี่เว้นซี่
ว่า มีด้วยเหรอ
<laughs> นี่ยันเขาดัดอยู่
โอ้
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเต็นท์เรามีเจ้าที่ด้วย
<laughs> ไม่ใช่เขามาเต้น
ไม่ใช่ หยอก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 
เอ
แหม
หยอกครับหยอกหยอก
อ
แล้ววันนี้เสื้อตัวเก่งไปไหนล่ะ
อ่ะ ตัวเก่งมาก
เสื้อตัวเก่งไปไหนล่ะ
อ๋อเปลี่ยนมั่งเออ
อ๋อ
อ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ได้เรียนกันต่อนะครับสำหรับรายนามท่านผู้ร่วมซื้อบัตรเหมาแล้วกัน
ครับผม
ท่านแรกนะครับเป็นของ เอฟ ซี น้องมิวมิวนะครับพรพรหมเมืองเพชรนะครับจากพี่นันนะครับนนทบุรีกันด้วยเหมาเข้ามาหกใบนะครับของงานเพลงเพนเมาเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวจัดให้
ครับผม
ต่อมานะครับทีมงานราชบุรีนะครับเพลินพิษวงจินดานะเป็น เอฟ ซี กันด้วยนะครับเหมาเต็มร้อยชิ้นเดียวกัน ทีมงานพี่ใหญ่บ้านเคนะครับผมเอฟ
อ่า
ซี เพชรโสภานะครับของงานเพลงแรปเขมรเข้ามาด้วย
ครับ
ครับ เอฟ ซี น้องอะตอมนะครับสองใบนะครับน้องอะตอมขวัญใจตันโกงนะครับ เอฟ ซี น้องจอมแจมตันโกงนะครับสองใบพี่เบิร์ดนะครับอ๋อน้องอุ๋งอิงนะครับผม อ่าเหมาเข้ามานะครับสามใบกันด้วย เอฟ ซี วังมะนาวนะครับผมสามใบนะครับเป็น เอฟ ซี ของทีมงานขวัญใจตันโกงนะครับ เอฟ ซี นะครับ น้องแป้งใหญ่นะครับผมตานโกงสองใบด้วยกัน
ครับ
พี่เบิร์ตนะครับผมเป็น เอฟ ซี แอดมินแบงค์นะครับตานโกงนะครับหนึ่งใบ เอฟ ซี น้องน้ำมูลขวัญใจตันโกงเจ็ดใบนะครับพี่อ้อยนะครับเหมาขวัญใจตันโกงสองใบ
ครับ
เอฟ ซี น้องกิฟต์นะครับขวัญใจตันโกงสองใบ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี น้องอีฟนะครับผมขวัญใจตันโกงหนึ่งใบ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี นะครับผม น้องจูนนะครับขวัญใจตันโกงนะครับหนึ่งใบ เอฟ ซี น้องพลอยนะครับผมห้าใบ เอฟ ซี เพลินพิษนะครับสามใบนะครับป้าเปียนะครับท่าไม้รวกนะครับผม เอฟ ซี เพลินพิษ อ่า เอฟ ซี น้องทีนนะครับเพลินพิษสองใบ อ่าโกไม้นะครับ เอฟ ซี เพลินพิษนะครับผมหนึ่งใบ ป่าล้านโพลอยนะครับผม เอฟ ซี เพลินพิษหนึ่งใบ นะครับผมบางนุนะครับบางสอนะครับลงเชือดหนองเกตห้าใบนะครับอ่าแล้วก็คุณพี่ลำวงหวานเจี๊ยบนะครับสองใบนะแล้วก็ เอฟ ซี นะครับเพลินพิษนะอีกสองใบเพิ่มเติมนะครับต้องขอเวลาในส่วนนี้รบกวนกันไป
ครับผม อ่า
นะครับผมอ่ะเรียนเชิญแล้วกันเดี๋ยวจัดให้มีงานเพลงที่ขอเข้ามา
ครับ
กับเมาเต็มร้อยนะครับผม
ใช่แล้ว เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับผมสำหรับงานเพลงที่แนะนำเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับงานเพลงไหนนะครับผมที่เราไม่สามารถเล่นได้อันนี้ต้องขอประทานอภัยนะครับผมทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะ
ครับ
เราจัดเป็นงานเพลงอื่นนะครับผมทดแทนกันไปแล้วกันเนาะนะครับ
อ่ะขอมาจัดให้ในช่วงนี้เรียนเชิญครับจัดให้กับแรปเขมรแล้วกันจ้า
อ่ะเรียนเชิญในรอบเหมารอบนี้แล้วกันนะครับผมไป เฮ้ย เฮ้ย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 
ช่วยสนามเด็กสมรมใครเด็กบงเด็กบงเด็กสรกเด็กนา สมสมใดต้องปีช้ำนุนไปชมูเยอุ่นดับประกรนโอ้ยนา เมียโดนไอ้บงก้อยกุนไปชมูเจตุนไปชมูลุยสา โอเค เยยบงบงเยจะบานมุนจะมาดาตุนไปชมูสาวได้ เรียนเชิญจ้า Let's go! เจอชนำเด็กสุมเราใจเด็กบงเด็กบงเด็กสมเด็กลาสมสมเรตปีฉันลุ้นไม่ใช่มือเยอุ่นแบบแบบมือนา
โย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 
เมียโนในวงคุยคุณไม่ใช่มือเจ็ดตุนไม่ใช่มือลูกลา
เฮ้ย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 
เยยบงบงเยยจะบ้านมุนโนจะบราตุนไม่ใช่มือสาวกา
เฮ้ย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  มาเอาของด้วยแล้วกันนะครับผมยาวๆชุดนี้แล้วกันฮะเฮ้ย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  ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมของแท้ของแท้บาย ของแท้แท้วาของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วาของแท้ของแท้แกดีนะอ้าวของแท้แท้วาของแท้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 แท้วาเฮ้ยแกดีนะของแท้แท้วาเอากระโคเทนะกระเทสูแถวบ้านฉันบอกสะดุดเอากระโคเทนะกระเทสูแถวบ้านฉันบอกไม่อยู่เอากระเทจริงอ่ะปล่อยเลยติงดังตังลิงอ่ะปล่อยเลยจะกระโปกลิงของแท้บอกเลยนะของดี ของแท้แท้วาของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วาของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วาของแท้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 แท้วาแกดีนะของแท้แท้วาเอากูของจริงกูของแท้ต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูที่แท้กูที่แน่มึงต้องโดนตีที่หน้าคนแท้ของแท้เมื่อดูไว้กูของแท้ของจริงมาดูไว้ของแท้ของจริงไม่เหลามันก็ดูทั่วกูจะทีมหน้ามึงจะบ้ารั่วเอาคนกระโถกโดนกระแทกกูทีมหน้ามึงลุกกระดึงมันกระแทกกระแทกหน้าลุกกระทีมกระแทกกระแทกหน้ามันก็โยกกระแทกกระแทกหน้ามันก็ลุกไปกระแทกกระแทกกระเชาะแล้วกระเชาะแล้วกระแทกกระโทกกระทากระโทกกระแทก
ก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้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 แท้ว่าแกดีนะก็แท้แท้ว่า
โอ้ย จักกะจี้ไหมนั่นน่ะ
แกนะของแกแกบอกว่าแกของแกฉันก็เลยต้องรู้ดอกแม่ขอถามฟังหน่อยแกจะเดินมากระทำทำข้อแน่ว่าแกเดินทำอะไรก็ไม่รู้ว่าแกบอกฉันให้ฉันได้รู้เพื่อนเพลงก็ไม่ ชาบูจะนั่งเมาอยู่ในสตูเกรัวมันของแท้เรื่องมงเรื่องเมียไม่กลัวได้สาวมาเป็นสิบละเก็บเอามาแดกอ่ะฉันไม่ได้เอาฉันก็จะได้เองของแท้ของแท้เดือรักของแท้เดือรักของแท้
เอาอีกแล้ว ก็แท้แท้ว่า
ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของ
แค่นี้นะ ก็แท้แท้ว่าก็แท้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 ก็
ฟ้าผ่านะ ของแท้แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
ไม่รอจักรจี้ตายเลยขนาดเนี้ย
ใครเขาไม่ขยันพกเลย ฟ้ามาแล้วก็ผ่ากันพอดี เอามาเพลงตามคำขอแล้วกันนะครับ
เมาเต็มร้อยแล้ว เมาเต็มร้อยแล้ว ถามอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแชร์แม่เธอก็นี่ เป็นนี่อ้อยจึงกลมใจ ก็ตั้งใจทำมาหากินก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดโลกลูกกลัวไม่ห่วงไม่มีใคร สู้ๆเป็นนี่ได้ไง ใจ จะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าฮัตเริ่มดังฮัรถกระพังฮัซ่อมไม่ไหวฮัซื้อรถใหม่ฮัได้แสนกว่าอะไรต่อมาละโอ้ยทนไม่ไหวอาศัยเจ้าเฮาเอาไว้ดึงหลังอาจจะใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดอภองานสุดโอ้ยหาบแหนมขายเพราะงานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา เมาเต็มร้อยแล้ว เมาเต็มร้อยแล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่ สินมันมีสิพี่ ถ้าเล่นเชียร์แม่เธอก็ดี เป็นหนี้อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต็มกินรักกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดโลกลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร ซื่อๆเป็นหนี้ได้ไง อ้อยใจ จะเล่าให้ฟัง
เอวมา
ซื้อรถเก่าตะเลิมดังฮัลโหลดก็พังซ่อมไม่ไหวซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่าฮัลเลต่อมาละโอยผ่อนไม่ไหว ซื้อเจ้าเฮาเอาไว้หนึ่งหลังจะใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุด พองานสุดโอยพาแอบถ่ายเพราะงานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา เมาเต็มน้อยแล้ว เมาเต็มน้อยแล้ว
ส่งท้ายในรอบนี้แล้วกันนะครับผม มาดาชอบรุดแล้วกันฮะ
One two three ไป โอเค ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างจากจังเกมกลางหล่อนนั่นนาอายุเอาไว้แล้วไม่เกินสามสองหน้าตาท่าทางกะทีแถมมีเสน่ห์เป็นกอเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ชอบจังนะจ๊ะพิมพ์ใจอะมองใจแล้วก็ดูอวบอายเป็นใบคงหลายแหลกลานไปนะมันละบัวพันไล่เด็กแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวสาวนักเรียนหมอ
แม่ห้างจังเจ้าเจ้าบ่าวสาวสาวนักเรียนมอ โอ้ยน้อไอ้คนต่อจอจันละสาวไปหาคนงามข้าแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามธรรมดาแหละเกินแล้วนางนางเอ่ยเคยแผ่วเคยพอก็บอกว่ามันเป็นปัญหาอายห้ามใจไว้ก็บอกฟังในดอกเอ่ยอายวันเสยแม่ห่างคนไทย
อ๋อ สมัยใจเที่ยวเมืองไกลได้พูดได้คุยว้าวสุยสุยแล้วชมดูแล้วก็หูเลยนอเนื้ออย่าละถึงเป็นแม่ห่างแต่พอได้ห่างเพิ่งกระดอก็ต้องการแต่คงมากกว่าแล้วพี่น้องก็เลยนิยม
รอแล้ว นิยมนิยมมาพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากลองที่ผู้สร้างตกไม่ห่างกับสาวตากลมไปยังไงล้างแล้วแก้วตาถึงไม่รักที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง เอวมา เออให้โอวาซาไม่ห่างกันนางพี่ดาพี่ดีที่ได้เจอสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึงต่อ
ชะ
ถึงต่อ
ชะ
ถึงต่อต่อต่อถึงต่อถึงต่อถึงต่อต่อต่อโน่นไงบ้านไร่คนละนางนาง มันบ่พังจักทางมันบ่ห่างคือกะทอในดอกปีอยากรวมชีวิตกับแม่ห่างฮัลโหล
ช้าช้า อยากเลียอยากลุ้นอยากลองอยากจับรู้ตั้งอกไม่ห้างสาวปากคงไปหนึ่งในห้างประเทศไทยถึงเรียกรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังใจ
ใจ มา
เออโอบางกาเมหาอนามินาปีนี้
ชอบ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 
หน้าที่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 ต้องการเพราะอังเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะ ถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะอังเคยถึงเจาะ
อาจารย์
ถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 
อ่ะเฮ้ยหนึ่งร้อยบาทต้องรูดเสาแล้ว ไม่มีหรอกเอ้า ยังไหวอยู่ครับคอนเสิร์ตส่งเสียงหน่อยได้ไหมคอนเสิร์ต ใครโกหกขอให้ฟ้าผ่า
โอ้โห
เดี๋ยวย้ายกันแต่ในชื่อนี้แล้วกันนะว่า
เคยถูกจอโดนไงมาไล่คนก็ต่างสางมันบ่พังจักทางมันบ่ห่างเออกับคอในน้องผิดอยากรวมชีวิตกับแม่ห่างฮัลโหล เฮ้ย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 
ช้า
ขอบคุณครับ อ่ะนะครับผมผ่านไปในช่วงแล้วกันนะครับในช่วงของบัตรเมา นะครับผมวันนี้ขออนุญาตขึ้นไปที่นะครับผมเช่นเดิมนะครับผมตามสไตล์รำวงเพชรบุรีแล้วกันเนาะนะครับ
นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงรายนามกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ท่านแรกนะครับเป็นของคุณพี่แรปโพธารามนะครับของงานเพลงหากคอไอเทงกันเข้ามานะครับผม เอฟ ซี จันดารากันด้วยนะครับ คุณพี่พานบ้านซ่องนะครับบ้านซ่องวังจันทร์นั่นเองของงานเพลงหักคอเข้ามานะครับผม เอฟ ซี จันดารากันด้วย มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมเป็นพี่พันธ์นะครับบ้านซ่องวังจันทร์นะครับอีกหนึ่งใบ เอฟ ซี จันดารานะครับ นะครับ เอฟ ซี เพชรโสภานะครับผมของงานเพลงหักคอยเท่งเข้ามานะครับ เอฟ ซี คณะน้องโบนภาพรนะครับขอเพลงร่วมสมัยเดี๋ยวจัดให้แล้วกันทีมงานราชบุรีนะครับ เอฟ ซี พลพิษวงศ์จินดาของงานเพลงยิ่งเย้ายิ่งร้อยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ ต่อมานะครับเป็นของ เอฟ ซี พรพรหมเมืองเพชรนะครับผมจากบริษัทลักษิกาขนส่งนะครับเหมาเข้ามานะครับสามสิบห้าใบของงานเพลงร่วมสมัยหักคอยเท่งรักข้ามคลองเชบะนะครับสามสิบห้าใบตรงนี้ขอบคุณกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นของ เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับรุ่งนภาเมืองเพชรกันด้วยนะครับ ทีมงานหลังจวนนะครับ เอฟ ซี น้องใหม่นะครับผมเหมาเข้ามาหนึ่งใบ นะครับเพิ่มเติมเข้ามาจาก ทีมงานหลังจวนนะครับ เอฟ ซี นะครับทีมงานเพชรน้องใหม่กันด้วย นะครับ เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรอีกหนึ่งใบนะครับและมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรนะครับอีกหนึ่งใบกันด้วย
ครับ อ่า
นะครับเป็น เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองใบนะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรกันด้วย นะแล้วก็มี เป็น เอฟ ซี เจ แอล พรสวรรค์นะครับผมห้าสิบใบด้วยกัน
โอ้โห
นะขอบคุณกันด้วย นะครับหวานเจี๊ยบเลย นะครับ เอฟ ซี นะครับเพชรน้องใหม่อีกสิบใบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาน้องการ์ตูนนะครับผมอีกสองใบน้องการ์ตูนรุ่งนภานะอีกสองใบเพิ่มเติมกันด้วย กะละแมไม่เก็บนะครับเหมาขวัญใจตาลกงนะครับผมสองใบเพิ่มเติม เอฟ ซี น้องจีนนะครับขวัญใจตาลกงอีกสองใบนะครับ เรือโทฉลองนะครับแสงจันทร์นะครับ เอฟ ซี เพชรโสภาสามใบ เอฟ ซี น้องโอลีนเพชรโสภานะครับอีกแปดใบเพิ่มเติมนะครับ เอฟ ซี น้องใหม่เพชรไพรินกันด้วยนะครับผม เหมาเข้ามานะครับคณะ หวานใจบ้านม่วงนะครับอีกสองใบนะครับพี่สำรวยการไฟฟ้านะครับ เอฟ ซี เพชรโสภาสองใบ ผู้ใหญ่ประเสริฐนครปฐมนะครับเหมาตาลกงห้าใบ นะครับพี่นงนครปฐมนะครับเหมาขวัญใจตาลกงอีก สี่ใบนะครับ เอฟ ซี น้องมัดนะครับสองใบนะครับน้องมัดขวัญใจตาลกงนะครับผมพี่เบิร์ตนะครับเหมาให้น้องพลอยนะครับขวัญใจตาลกงอีกสามสิบใบ นะครับผมถ้าอ่านรายชื่อรายนามท่านใดผิด